สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์นะครับสเตอร์ที่ เรียกว่าเป็นสเตอร์ของ อันนี้ เป็นสเตอร์ญี่ปุ่นนะครับสเตอร์มอเตอร์ไซค์ ตัวนี้เป็นตัว 428 นะครับ 428 36 ฟันมี 36 ฟัน 39 ฟันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวดุมตัวเนี้ยดุมสำหรับออกกับติดกับเพลา ดุมตัวนี้ออกติดกับเพลาเวลาเราไปตั้งศูนย์ตั้งอะไรตั้งเพลาเสร็จ เราก็เชื่อมแล้วก็หมุนดูตั้งศูนย์เลยนะครับ งาน DIY นะครับโดยตรงนะครับ ตัวนี้ มีหน้าแปลนมี 2 ด้านนะครับ ด้านนี้สำหรับ428 สเตอร์จีนนะครับสเตอร์จีน 428 สี สีอะไรนะ สีทอง นะครับ ถ้าเอามาใส่สเตอร์ญี่ปุ่น อันนี้ไม่ได้นะครับ มันหลวม แล้วก็มีดุมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดุมกึ่ง2ด้านนะครับ ดุมกึ่ง2ด้าน เนี่ยอันนี้ล็อกพอดีนะครับ ล็อกพอดี ตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่น็อตเลยนะครับ ตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ดุมนะครับ ดุมมีขายต่างหากนะครับ ดุมแยก ใส่ของจีนก็ได้ของ ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ดุมตัวนี้ตัวหนึ่ง ราคาขายอยู่ที่300กว่าบาทนะครับ มี2ด้านเลยนะครับ ดุม2ด้าน ดุมจีน ใส่สเตอร์ญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ดุมจีนใส่สเตอร์ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ ใส่สเตอร์ขัน น็อต นะครับ ดุมจีนใส่สเตอร์ญี่ปุ่น แบบนี้นะครับ ขันได้เลย โอเคนะ ก็ อุปกรณ์ของ NPT Shop นะครับ เราก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาไว้ให้ท่านได้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายอย่างหลายแบบนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมีอุปกรณ์เสริม นะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการเปลี่ยนขนาดนะครับ ของจีนเขาจะ 36 ฟัน แล้วก็จะเป็น 36 ฟัน แล้วก็จะเป็นอะไรนะ 36 ฟัน 420 428 นะครับไอ้รุ่นนี้จะเป็น 428 ถ้าเป็นรุ่น 428 นะครับ36 37 ฟันนะครับ สีทองจะ 37 สีเงินของเราญี่ปุ่นนี่จะเป็น 36 39 นะครับ ก็มีหลายขนาดนะครับ ให้เลือกนะครับ เป็นชุด นะครับ ตัวนี้ เราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับท่านจะได้ดูอะไรอุปกรณ์เหล่านี้ใหม่ๆนะครับ ให้เอาไว้ใช้งาน ได้หลายๆแบบนะครับหลายๆอย่างนะครับเราก็จะมีมาให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับผสมระหว่างชาติ จีนกับญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ของจีนอันนี้ของญี่ปุ่นนะครับกลับไปกลับมานี่นะครับจีนกับญี่ปุ่น เราต้องการจีนหรือญี่ปุ่นเราก็ใช้อันเดียวกันนะครับออก เรานะแปลนใส่ด้านนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นถ้าใส่ด้านนี้ก็จะเป็นจีนนะครับทีนี้ของจีนเราหมด ไม่มีให้ดูตัวนี้นะครับจะเป็นสีทองทั่วไปนะครับเป็นของรถโกคาร์ททั่วไปอันนี้ของรถ มอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะครับ ใส่กันได้พอดีรูพอดีนะครับ ตรงนี้เราก็มีให้เลือกให้ใช้ ตามถนัดเลยว่าท่านต้องการตัวไหนนะครับถ้าเป็นของจีนก็จะถูกหน่อยนะครับแต่ถ้าจีนผสมญี่ปุ่นก็แพงหน่อยนะครับ ตัวนี้300ปลายๆนะครับเกือบ400เราก็มาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามชมนะครับก็ เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อ กดติดตามนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ